เดี๋ยวเดี๋ยวแจกก่อนข้างในก่อน ประมาณนี้
คือให้ให้เราเปิดโรงครัวที่ที่สมาคมหรือแบบไหนดีครับ
คงคงไม่ในทางทางทางเข้าของได้ก็เข้าของมาก่อนเขาสำหรับพวกเรากิน
อ่าอยู่ในป่านะครับ ถ้าเสียงภาพสะดุดยังไงก็ขอประทานอภัยด้วย คือที่เราไลฟ์สดมาเพื่อจะได้ให้พี่น้องคนจันทบุรี อ่าและทั่วไปได้ได้ทราบอ่าตอนนี้อ่าพื้นที่จันทบุรี อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ มี อ่าภัย มีภัยคืออุทกภัยน้ำท่วมนะครับ เป็นน้ำป่าไหลหลากเมื่อคืนนี้นะครับ ตกทั้งคืน และมีน้ำป่าลงมาจากเขานะครับ ตอนนี้ก็ สภาพอย่างที่เห็นนะครับ
รับแจ้งจากสว่างสองละสว่างสองร้อยสิบสาม
เสียงอาจจะสะดุด
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว